สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกรนะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะ หมอจะอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวธาตุดินนะเอาละค่ะ ก็ดูพลังงานคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรเนาะหมอจะอ่านตามหน้าไพ่ให้นะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะสี่ไม้เท้า คนนี้เป็นคนที่แบกรับภาระนะคะเนาะตัวคนคนนี้เนาะแบกรับภาระนะ ความรับผิดชอบของครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาก็ได้ หรือต้องแบกรับภาระนะผู้คน หน้าที่การงานของเขานะกำลังรอคอย พลังงานไพ่ Temperance ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ มันมี energy อยู่ว่าคนคนนี้แหละ เป็นคนของคุณนั่นแหละนะคะเป็นคนรักเป็นแฟน หรือเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะบางคนก็เป็นแฟนแล้วนะแต่มีสถานการณ์ที่อยู่ไกลกัน นะคะทีนี้พออยู่ไกลกันเนี่ยนะก็รอคอยที่จะได้มาพบเจอกันนะอาจจะต้องไปทำงานที่ไกลบ้านนะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศหรือใดๆก็ตามแต่นะคะอาจเป็น energy แบบนั้นนะคะการรอคอยที่จะได้พบเจอกัน นะ มีพลังงานชาวราศี ธนูเข้ามานะ คนนี้ถามว่า เขากำลังรู้สึกว่านะ ในความรู้สึกของเขาอะถ้าดินบางคนนะคะคุณอะยังไม่ได้คุยหรือยังไม่ได้คบกับใครเลยนะคะมันเหมือนว่า อาจจะเป็นคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือเข้ามาพูดคุยหรืออะไรก็ได้เนี่ยนะอาจจะเป็นใครบางคนที่เคยร่วมงานกับคุณ นะคะที่เคยร่วมงานกับคุณนะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมเรียนหรือเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานเพื่อนเก่าหรืออะไรก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ติดต่อมาทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าในพลังงานนี้นะมันเป็นเหมือนว่าคนที่ จิตใจดีนะชาวธาตุดิน คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเราไปในสถานที่มันเป็นแบบสถานที่สาธารณะนะสถานที่ใหญ่ๆกว้างๆนะหรือเราไปทำงานแบบเป็นจิตอาสาหรืออะไรก็ได้และเราอาจจะเจอคนคนนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เจอใครเลยนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะมีพลังงานชาวธาตุไฟที่ดูโดดเด่นนะคะหรือ อาจเป็นชาวธาตุไฟหรือเป็นชาวธาตุลมก็ได้เช่นกันนะคะชาวธาตุไฟ นะหรือชาวธาตุดินก็ได้นะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะมันเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยนะหรือตัวคุณก็ได้นะคะเขาบอกว่ามันจะต้องมีการปรับ นะปรับตัวหรือปรับมุมปรับตัวหรือปรับมุมมองนะคะ นะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะไลฟ์สไตล์การทำงานหรือไลฟ์สไตล์ที่จะคบจะคุยเพื่อนะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยได้มีการรู้จักกันนะได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยเจอในอดีตหรือคนร่วมงานเก่าหรือคนที่รู้จักเก่าๆนะคะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้นะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนแล้วหรือ คบคุยแล้วหรือห่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมัน ทำไมคะมันจะต้องเกิดความสมดุลนะความสมดุลในพลังงานว่าเรารอคอยเมื่อไรเราจะได้พบเจอนะคะเขาบอกว่าให้ balance นะอารมณ์ความรู้สึกหรือ feeling ตัวตนของตนเอง สำหรับคนที่ ยังไม่มีความรักหรือยังไม่มีแฟนนะคะเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะเรามีโอกาสจะได้เจอใครบางคนที่มาแสดงออกสารภาพรักกับเราทีนี้แต่บางครั้งนะคะคนที่คุณไปเจอเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่าติดต่อมาทางโซเชียลออนไลน์นะมีการชวนกันไปนะหรือคนคนนี้เขารู้สึกหรือแอบรักแอบชอบชาวธาตุดินมานานมากก็เป็นไปได้นะคะถ้าเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นคนรู้จักเก่าเนี่ยนะคะหรือเราเคยร่วมงานกับเขาแล้วแต่ทีนี้มันมีการห่างหรือแยกจากกันไปไพ่มันจะเล่าแบบนั้นนะคะเพื่อนๆทีนี้ในการที่รอคอยเนี่ยนะมันเหมือนว่ารอคอยที่จะหน่วยงานจะส่งเราไปหรือเราจะได้กลับไปร่วมเรียนชั้นเรียนเดียวกันหรือเราจะต้องได้กลับไปอยู่ในแอเรียตรงนั้นคือมันเกี่ยวข้องกับงานนะคะ คล้ายๆแบบนั้นนะสิ่งที่ไพ่มันบอกทีนี้ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะกำลังจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะในลักษณะที่แบบเราเป็นเพื่อนเก่านะเราเป็นคนรู้จักเก่าหรืออะไรได้กลับมาเจอกันเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะแอบชอบหรือแอบเสน่หาเรามาตั้งนานแล้วรอคอยที่จะได้เจอเรานะคะ ทีนี้เขาก็เลยทำไมคะอาจจะเข้ามานะเดี๋ยวหมอขอเพิ่มไพ่นิดหนึ่งนะคะเข้ามาสารภาพรักนะคะพูดคุยกับเรามากยิ่งขึ้นนะ ไพ่ The World นะคะ คือมีโอกาสที่ได้ย้อนกลับมาเจอกันมันเป็นความสุขความรู้สึกที่เหมือนว่าเขาอะ ตัดสินใจนะคะสารภาพรักหรือขอคบขอคุยเป็นแฟนก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุดินกำลังจะได้รับใครบางคนที่จะมาสารภาพรักนะอาจจะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนหรือคนร่วมงานหรือคนที่รู้จักเก่าๆเดิมๆที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะเพราะว่า Tower มันเป็นพลังงานของคนที่เราไม่ได้คาดคิดว่าคนคนนี้จะมาสารภาพรักกับเรานะ นะพลังงานของความรักความสัมพันธ์นะคะ การเริ่มต้นที่จะมาพูดคุย นะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นแน่นอนนะคนคนนี้นะ เป็นการเรียนรู้กันแบบระยะแรกหรือเริ่มต้นนะคะ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะที่จะเรียนรู้พลังงานไพ่เด็กถือไม้หมดเลย ไม่ใช่ขออภัยนะ เป็นการเริ่มต้นหนึ่งเป็นการเริ่มต้นหนึ่งใหม่ จบไซเคิลเก่าไซเคิลเดิมนะคะหมอเชื่อว่ามีพลังงานของ ใครบางคนนะคะ ที่ มันมี อะไรบางสิ่งบางอย่างนะของชาวธาตุดินนะคะที่เรารู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะไม่ได้ขยับเขยื้อนนะความเปลี่ยนแปลงไม่เกิดขึ้นในชีวิตฉันในความรักความสัมพันธ์หรือไม่ขยับหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เก่าความรักความสัมพันธ์เดิม ทีเนี้ยคุณน่ะจะสมดุลพลังงานหรือเคลียร์พลังงานที่ชาวธาตุดินน่ะปกติคือเราจะมีความยึดหรือมีความรักที่มั่นคง เรารักคนยากนะเราไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง อะไรที่แบกรับภาระไว้ที่หนักอึ้งที่มันความสัมพันธ์นั้นมันไปไม่ได้ นะคุณจะปรับตัวนะคะเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวอะนะคะถ่ายเทพลังงานของคุณออกไปนะคะเนี่ยเป็นสิ่งนี้นะถ่ายเทพลังงานออกไปทีนี้เมื่อบางสิ่งบางอย่างมันจบแบบ complete นะคะนึกออกไหมคะ เราไม่ได้เฝ้ารอคอยใครบางคน เราไม่ได้ยึดใครไว้ในชีวิต เราไม่ได้ติดกับดักกับ อารมณ์ความรักความรู้สึกที่มันไปไม่ได้นะคะ เราอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าให้อภัยตัวเองในอดีต <coughs> นะคะบางสิ่งบางอย่างที่ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ มันจะมีการจบไซเคิลบางสิ่งบางอย่าง <coughs> ถ้าใครบางคนนะคะ ที่อยู่ คบกันเป็นแฟนหรือคบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบมีปัญหาหรือระหองระแหงรอวันเลิกหรือรอวันความเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะพอดีพลังงานไพ่อันเนี้ย <coughs> มันตัดเข้ามาหมอก็จะบอกให้ฟังนะคะชาวธาตุดิน คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลิกกับคนนี้ได้เด็ดขาดหรือเอาคนนี้ออกจากใจมีการเปลี่ยนแปลงจบเพื่อย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะหมอเห็นแบบนี้ด้วยนะ คือใครที่มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเป็นภาระต่อชีวิตต่อความรู้สึกคือปรับตัวแล้วอะไรก็แล้วความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ คุณก็จะลดจากสถานะความสัมพันธ์นั้นมาทำไมคะ เป็นคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนหรือห่างออกไป นะมันเป็นสถานการณ์นี้คือความเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นหมายถึงว่าชีวิตคนที่มีแฟน หรือที่มีที่ไม่ดีที่เรารู้สึกอยากเลิกสถานการณ์นี้ครึ่งเดือนหลังคุณตัดสินใจเอง ว่าคุณอยากจะจบความสัมพันธ์เป็นไปได้ค่ะ และทีนี้คนที่โสดมานานมากๆนะโสดมานานมากหรือกลับมาโสดหรือเป็นแม่ม่ายหรืออะไรใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงว่าคุณอะสมดุลกับพลังงาน หมดเวลาที่เราจะจมอยู่กับสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิมนะคะมันจบไซเคิลเดิมแล้ว นะ เขาเรียกว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยจะหมุนวนให้คุณได้ไปเริ่มต้นใหม่นะอาจจะได้ไปทำงานที่ใหม่แล้วเจอใครบางคนอาจจะได้ไปเรียนใหม่อาจจะได้ย้ายประเทศย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือย้ายบ้านอะไรก็แล้วแต่นะหรือปรับเปลี่ยนพลังงาน energy ของคุณเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่แล้วคุณก็จะได้เจอใครบางคน มันเป็นโอกาสที่เข้ามาแบบนะทำความรู้จักมากกว่า พลังงานใหม่คนใหม่นะอันนี้หมอขอพูดสิ่งนี้เลย นะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งไม้เท้าเด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือไม้เนี่ยนะมีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ challenge ท้าทายเข้ามาในชีวิตคุณให้เรียนรู้ให้เริ่มต้นใหม่ในวัฏจักรเนี่ยในวงเวียนใหม่เนี่ยนะคะในวงโคจรใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกสิ่งนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเราขอคำแนะนำให้ชาวนะธาตุดินนิดหนึ่งว่ามันเป็น cycle ใหม่เลยนะคะตอนนี้นะ คำแนะนำคือนะคะมันเป็นบางครั้งนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือเครียดหรือวิตกกังวลนะคะมันเป็นอารมณ์ของความรู้สึกบางครั้งอะสิ่งต่างๆที่มันทำไมคะที่เรากังวลอะเราคิดวนเวียนวนเวียนอะไรบางอย่างนะในความรู้สึกนึกคิดของเราเองนะคะเนี่ยไม่ต้องไปคิด คำถามที่ไม่มีคำตอบนั่นแหละมันเป็นคำตอบอยู่แล้ว นะคะมันควรจะจบสิ่งนั้นไปหรือบางทีเราอาจจะถามตัวเราเองก็ได้ว่า เรา อยากมีความรักไหมเราอยากมีแฟนไหมแต่ไพ่มันบอกว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยแสดงว่าตอนนี้คุณอะมีอารมณ์ความรู้สึกที่เราอะคุยกับใครหรือดีลกับใครมันเป็นความรักที่ก่อเกิดในอารมณ์ความรู้สึกของคุณแล้วนะคะชาวธาตุดินแต่ทีนี้มันแค่คุณอะกังวลเหมือนเอาภาระหรือแบกความรู้สึกของตัวเองอะที่มาอัดที่มากดดันตัวเองมากกว่านะคะสิ่งนี้มันจะจบไปเมื่อคุณสมดุลพลังงาน หรือเมื่อคุณเจอคนนี้คุณจะทำความรู้จักกับเขาเท่ากับสิ่งที่ทำไมคะสิ่งที่เขาแสดงออกนะคะไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกหรือสิ่งที่เราคาดการณ์สิ่งที่เรากลัวหรือเอาอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มายึดติดไว้ ในพลังงานเก่าพลังงานเดิมของคุณอะไพ่บอกว่าให้คุณสมดุล energy พลังงานของตัวเองนะคะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่บางครั้งความรักความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งถ้วยคือมีโอกาสเข้ามาแต่มันยังมีความไม่แน่นอนแหละเพราะเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พูดคุยทำความรู้จักกับเขาไปในอนาคตมันแค่มีโอกาสที่ได้เข้ามาเท่านั้นเองทำให้เราได้ศึกษาหรือเรียนรู้นะคะพยายามมองจากภาพความเป็นจริง นะคะ มันจะเป็นต้องปิดกั้นในสิ่งที่เข้ามานะไม่จำเป็นจะต้องมีความหวาดระแวงมากเราแค่เรียนรู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าแค่เริ่มหนึ่งนะคะเพราะเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักคนนี้ดีพอ ไม่ว่าคนนี้เราจะรู้จักนานแล้วแต่เรากับเขาอะนะคะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ทำความรู้จักกันแบบสม่ำเสมอตลอดหรือเรียนรู้นิสัยใจคอหรือไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะถึงแม้จะเป็นคนนี้เป็นคนที่เรากลับมารู้จักหรือกลับมาเจอหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่จากความจริงจากการกระทำของเขานะคะคือการเริ่มต้น นะ นะพลังงานอันนี้นะคะเขาบอกว่ามันเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องมากับงาน บางคนคุณอาจจะไปปฏิสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟจริงๆก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินเมษสิงห์ธนู นะสิ่งที่ไพ่มันเสิร์ฟแบบบอกแบบนั้น คือหมายถึงว่า คุณไม่ได้เจอคนนี้นานมากแล้ว และคุณก็กลับมาเจอแล้วก็มีการพูดคุยนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ แค่เราเรียนรู้อะค่ะว่าคนนี้โอเคเป็นยังไงแค่นั้น ไม่ต้อง ฟัง เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ต้องจักเรียนรู้ว่าเวลาเรารู้จักคนนี้นานมากแล้วแต่ความเป็นจริงเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมันเสิร์ฟสิ่งนั้นนะคะ เหมือนว่าเพื่อนเก่าเรากลับมาเราหายกันไปเป็น10 ปีแล้วกลับมาเจอยกตัวอย่างแบบนี้นะคะเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะระหว่างที่10 ปีนั้นเขาพลังงานเปลี่ยนไปสิ่งใดอะไรที่เกิดขึ้นในกระทบในชีวิตเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ และเราก็กำลังกลับมารู้จักคล้ายๆแบบนี้นะคะถ้าเป็นคนเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เรารู้จักเก่าก็คือความสัมพันธ์ที่เรากลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสาร เรายังไม่ต้องคิดถึงความคาดหวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคือมีใครเข้ามาที่เราได้รู้สึกคุยได้เริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้นะคะแต่ทีนี้ในความรักในความสัมพันธ์ในอารมณ์เนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนเพราะคุณหรือคนคนนั้นก็อาจจะไปโฟกัสที่ตัวเองที่งานที่เงินของเขาที่ความมั่นคงส่วนตัวของเขาก่อนนะคะคือเราทำความรู้จักแค่นั้นนะมันมีโอกาสที่เข้ามานะคะ เอาละครึ่งเดือนหลังน่าจะประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินนะ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าโอเคนะเรารู้สึกชอบคนคนนี้เรากลับมาดิวเรากลับมาร่วมงานหรือเราได้รู้จักคนคนนี้คนใหม่นะความสัมพันธ์เป็นอย่างไรหรือ background เบื้องหลังเขาเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะอันนั้นคือเราต้องดูดวงส่วนตัวนะคะชาวธาตุดินตอนนี้หมอจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะชาวธาตุดินราคา 2,000 คุณจะได้เวลาไปถึง2ชั่วโมงเฉลี่ยแล้ว30นาทีแค่499บาทเราจะเปิดพื้นดวงความรักของคุณให้เลยสำหรับคนที่โสดมานานมากๆหรือคนที่เป็นม่ายหรือตอนนี้ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาเราก็จะดูให้นะคะและก็จะดูว่าปีไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอคนที่ใช่หรือคนคนนี้ใช่หรือเปล่าคนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปภายในจากนี้ไป6เดือนไหมหรือคนที่คุณจะเลิกหรือไพ่อยากจะบอกแนะนำอะไรในสิ่งที่คุณติดขัดไว้หรือการแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์เราจะแนะนำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาทางแก้ไขหรือหาทางออกในชีวิตของคุณนะคะแอดไลน์ ID เดี๋ยวหมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ขอคนที่พร้อมโอนนะคะเอาละค่ะนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ